สวัสดีครับ คุณลูกค้าทั้งหลาย มื้อนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดขายตามปกติเด้อครับเด้อ บ่ต้องเกรง บ่ต้องกลัว ย้านว่าบ่มีที่นั่ง มื้อนี้เตรียมที่นั่งสำรองแบบพิเศษไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ รับรองบ่ผิดหวังคือครั้งก่อนที่ผ่านมาครับผม เชิญแวะมาอุดหนุนซื้อหาเครื่องดื่ม แนวอยากแนวกินมีให้ทุกอย่างทุกอย่างครับ แวะมาอุดหนุนได้ครับผม เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวครับ ยืนยันว่าเปิดแท้จริงครับมื้อนี้ พริกกะเผ็ด ตายบ่เอาเรื่องว่าซั่นว่า เอา โอเคเนาะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเปิดคือเก่าครับ มาเด้อคุณลูกค้า มา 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 ฝนบ่ตกก็ออกมากันเด้อ กับน้ำซุปอันเข้มข้นครับผม แถมยังมีบรรยากาศให้เบิ่งไอ้บอนไซพร้าวสวยๆ งามๆ ครับ หลากหลายให้เบิ่งครับ หรือผู้ใดสิเอาติดไม้ติดมือไปประดับบ้าน ประดับออฟฟิศ ประดับโต๊ะทำงานได้ครับ ต้นสวยๆ พร้อมรับไปดูแลแล้วครับ นี่ครับ หลากหลายแบบ มีแต่กะลาแบบเลี้ยงทั้งเปลือกครับ ยกรากไว้เรียบร้อย ครับ มาเด้อครับเด้อ มาอุดหนุนกันได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิม รสชาติเข้มข้นคือเก่า แถมมีบอนไซบักพร้าวสวยๆ งามๆ ให้เบิ่งพร้อมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะกันเนาะ สวัสดีครับ